สวัสดีค่ะ พบกับจิตจารุวรรณนะคะ จะมาแบ่งปันนะคะกับเรื่องที่ได้เกริ่นไว้เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ ยี่สิบ ปัญหาใหญ่นะคะ ของนักธุรกิจเครือข่ายที่ได้ ประสบพบเจอนะคะ จนรู้สึกท้อจนอยากถอยนะคะ พร้อมวิธีแก้นะ มาดูนะคะว่าสิ่งนี้นะคะ ตรงกับที่คุณได้เจออยู่หรือเปล่า กับปัญหาที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือปัญหา หาคนไม่เจอ ไม่มีคน ไม่มีอะไรเลยทั้งนั้น เพราะฉะนั้นหาคนไม่เจอแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นหาจากที่ไหนนะคะ รายชื่อก็ไม่มีตั้งแต่วันแรกเลย เรียกว่าจบตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเลยด้วยซ้ำไปนะคะ หลายคนที่ก้าวเข้ามาในธุรกิจเครือข่าย เรียกว่าติดกับดักของตัวเองนะคะ เป็นกับดักที่ใหญ่ที่สุด ตั้งแต่ก้าวแรกที่เริ่มเข้ามาทำธุรกิจเลยล่ะค่ะ เรียกว่ารายชื่อหมดตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลิสต์รายชื่อของเอ่อญาติพี่น้อง พ่อแม่เพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะ ลิสต์ไปได้ไม่กี่รายชื่อก็รู้สึกว่าโอ้เกรงใจจังเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีรายชื่อหรือว่ามีน้อยมากนั่นเอง ผลก็คือยิ่งคิดก็ยิ่งตัน ยิ่งตันก็ยิ่งเป็นไงคะ ไม่ทำ และนี่ก็คือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่แพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มสู้นั่นเองค่ะ แต่ความจริงก็คือคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายสำเร็จ ไม่ใช่เพราะว่าเขามีเพื่อนเยอะๆนะคะ หรือว่ามีญาติเป็นร้อย มีคนรู้จักมากมาย ไม่ใช่นะคะ แต่เป็นเพราะว่าเขาน่ะเข้าใจว่าตลาดที่แท้จริงไม่ใช่วงคนที่เขารู้จัก แต่เป็นโลกทั้งใบนะคะ ที่เขาสามารถที่จะสร้างรายชื่อได้อย่างสม่ำเสมอและตลอดเวลาด้วยค่ะ ทุกวันนี้ ทุกวันนี้นะคะ เราก็มี ช่องทางหลายช่องทางตามสื่อโซเชียลนะคะ นั่นก็คือ Facebook นะคะ YouTube ไอ จี TikTok อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่ง คนที่เล่นเหล่านั้นล้วนนะคะ แต่ก็อยากจะหาช่องทางแล้วก็รายได้เสริมด้วยกันทั้งนั้น แต่ถ้าคุณหยุดอยู่ที่แค่สมุดรายชื่อโทรศัพท์เก่าๆนะคะ วิธีแบบเก่าๆนะคะ มันก็ไม่ผิด แต่ว่ามันแคบ มันจำกัดค่ะ เราสามารถทำอะไรได้มากไปกว่านั้นค่ะ วิธีแก้ก็คือ เปลี่ยนวิธีคิดและเปลี่ยนวิธีหาด้วยนะคะ ซึ่งจิตจะแยกหัวข้อเป็นสี่หัวข้อแบบนี้นะคะ ข้อแรกนั่นก็คือ สร้างตัวตนบนโลกโซเชียล ให้คนรู้จักเราจากสิ่งที่เราเล่า ไม่ใช่จากสิ่งที่เราไปขอไปตื้อเขา ข้อสอง นะคะ เราต้องทำคอนเทนต์ที่มีคุณค่า ให้คนอยากติดตามเอง โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งตามตื้อใคร ข้อสาม เราก็มีระบบของการตลาดดึงดูด หรือเรียกว่า attraction marketing นะคะ ซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดึงดูดผู้คนเข้ามาหาเราได้นั่นเองค่ะ ส่วนข้อสี่นะคะ เราต้องมีระบบในการจัดเก็บฐานข้อมูลทุกครั้งที่เรามีรายชื่อเข้ามานะคะ โดยที่เราจะไม่ทิ้งไม่ลืมรายชื่อเหล่านั้น เพราะทุกรายชื่อคือรายได้คือขุมทรัพย์ที่เรา สามารถจะมีได้นั่นเองนะคะ สรุปให้ชัดมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือ ถ้าคุณยังบอกว่าหาคนไม่เจอนะคะ นั่นไม่ใช่เพราะว่าคนหมดโลกแล้วนะ แต่เป็นเพราะว่าคุณยังไม่รู้จักใช้โลกใบนี้ให้เป็นแหล่งรายชื่อที่ไม่มีวันหมดต่างหาก ธุรกิจเครือข่ายนะคะ ไม่ใช่เป็นธุรกิจที่จะมาไล่ล่ารายชื่อนะคะ แต่เป็นธุรกิจที่เราต้องรู้จักสร้างรายชื่อใหม่ๆ หรือทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ ในทุกๆวันค่ะ และเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ เกมชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะคะ มันจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย ถ้าคุณอยากเรียนรู้วิธีแก้นะคะ เชิงลึกฟรีนะคะ คุณสามารถมาคุยกันได้นะคะ โดยการที่พิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวจิตส่งลิงก์ไว้ให้นะคะ คุณไม่ได้เดินคนเดียวนะคะ เราทุกคนสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงค่ะ โดยการที่เราจับมือกันทำเติบโตไปพร้อมๆกัน เรียนรู้ด้วยกันนะคะ ทักมาคุยกันได้ค่ะอ้อแล้วอย่าลืมมาเจอกันใน อี พี ที่สองนะคะ กับ อีกหนึ่งปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะคะ ที่เราจะต้องรีบรู้จักและรีบแก้ไขเพื่อให้ทันการนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ